สวัสดีครับ วันนี้วันพฤหัสเด็กน้อยป่วยครับ ไม่สบาย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งวันนี้ใครมาครับเอาปิดก่อนครับ นี่ป่วยไม่สบายขอลาหยุดสองวันครับ เป็นหวัดครับ นี่นะครับ
ป้าแล้วให้เราเปิดสิ
วันนี้ใครมาครับ ไหนนะครับ one two three อุ้ยโอ้โห
สุดยอดไปเล
สว่างมากเลยครับ
ย
มันเป็นแบบไหนครับ โอ้โห อยู่บ้านนี้ติด
ไม่
อันนี้เขาเรียกอะไร แผงโซลาร์เซลล์ครับ
โซลาร์เซลล์
อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงหลังคา
หรือไว้ตรงนั้นไหม
อันนี้ สว่างกว่าโซลาร์เซลล์
ไว้บนเสาเลย
ต้องถามพ่อ
ขี่ออกมา
นี่ครับ
ก็ดีอยู่เนี่ย
อ่ะลองปิดซิมันมืดมากไหม
เมื่อกี้ขี่ออกมาแค่เมื่อกี้ขี่ออกมาจากเย็นนะ
ใช่อ่ะปิดก่อน
ปิดเหรอ
นี่ครับมืดมากครับ
นี่นะ ตาใครมา
เอาโวตมาอย่างสวัสดีครับ
ดังอ่ะ
อ๋อ
โอ้ สว่างมาก
เออเออพูดดีๆ
ลุงอูดลุงอูด
พูดดีๆลูก
ไปแล้ว
นี่ครับ
ฮะ
นี่ครับสว่างมากเลยครับ
ซื้อมาติดนี่แหละครับ โซลาร์เซลล์
นี่ครับ สว่างกว่าไฟโซลาร์เซลล์อีกครับ
สว่างไหม มันต้องสูงประมาณสี่เมตรนะครับมันจะสว่างพี่ พันนิด
มาจากจีอันก็ดีอยู่นะ
ใช่
ดีอยู่
โอเค นี่ครับพี่เปาครับ
ลมเย็น
ถนน
อ่ะพี่
สบาย
หมู่บ้านไฟ
พี่เปาอยู่ไหนอ๋อพี่เปาเอาโบกมือบ๊ายบายหน่อยเห็นไหม ยังไม่เห็นหน้าพี่เปาเท่าไหร่ต้องพี่เปาต้องไปอยู่ตรงกับป๊านุ่น
ฉัน
เกินพันสองประมาณพันสี่
มันมืดครับ
ขี่ออกมาก็ดีอยู่นะ
โอเค เจอหมอกเยอะไม่ได้นะครับ
ห้าร้อยพันกว่า
เดี๋ยวไม่สบายอีก
เธอเอาคุกเกอร์มาให้ฉันกินใหม่หน่อยได้ไหม
เออไปไปอยู่กับป๊าก่อน ตอนนี้มืดๆอยู่ครับนี่ครับ ทดสอบไฟอยู่ครับ
อันนี้สี่ร้อยเมตร
นี่ฮะ
เก็บคุกเกอร์ให้น้องหน่อย
แอล อี ดีสี่ร้อยเมตร
อ่าเดี๋ยวมานี่ก่อนถ่ายคลิปก่อน นี่ดูครับ
ผมจะซื้อไว้ติดหลังบ้านอย่างเงี้ย
ไปเรียกตามาดูไปไปเรียกตามาดู
ตะเกียบ
ทิ้งไว้อย่างเงี้ยมันก็สว่าง
ดูดู
เช้ามันก็ดับ
อ่าดับซิดับไฟซิ นี่ครับ ดับไฟครับบุ้มนู่นครับ พี่เปาอยู่นู่นครับเลยปึ้มปึ้มนี่ครับ มืดมากเลยครับ มาแล้วครับ เปิดแล้ว
โรงพยาบาลใช้ไงพี่
โอ้สว่างมากเลยครับ
นี่เราจะกินยา
โอเค เดี๋ยวเอามาให้นู่นครับ
ประมาณนี้แต่ไม่ค่อยมีคนสั่งพี่ ไม่ค่อยมีคนซื้อเลย แต่แต่ว่ามัน
นี่ครับ
แอล อี ดี มันน้อยกว่า
นี่ครับ
มันมันได้แค่สี่ อันนี้อันนี้ได้ห้า
โอ้
มันจะมันจะเขาเรียกวงมันจะกว้างกว่า
นี่ครับแอล อี ดี
เออ
นี่ครับ
ผมไปสั่งมา sample อยู่
นี่ครับ พี่เปามานี่ครับ นี่ครับ
โอ้ปวดแขน
โอ้โห นะครับ จานดาวเทียมครับ ยู เอฟ โอ ไปแล้วครับ
อันนี้ดูตัวนากิ
สวัสดีครับ
ช่าง